เอเมนครับขอบคุณและสรรเสริญพระเยซูเจ้านะครับพี่น้องที่รักทั้งหลายในเช้าวันนี้ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์มาตรัสแก่เราให้พระคำของพระองค์นะเป็นตะเกียงเป็นโคมส่องเท้าในย่างเท้าในย่างก้าวของเรานะที่เราเดินติดตามพระองค์เอเมนนะครับขอพระองค์ทรงเป็น ความสว่างให้แก่เราและเราทั้งหลายก็ดำเนินในความสว่างของพระองค์นั้น เอเมนก็คือในพระคำของพระองค์นั้น พระคำในเช้าวันนี้มาถึงเรานะ2ทิโมธีหรือทิโมธีบทที่4ข้อที่7นะ ว่าข้าพเจ้าได้เข้าสู่การสู้รบที่ดีเลิศแล้วข้าพเจ้าวิ่งแข่ง จนถึงสุดปลายทางแล้วข้าพเจ้าได้รักษาหลักความเชื่อ นั้นไว้แล้ว และ1ทิโมธี หรือทิโมธีบทที่6ข้อที่12จงเข้าสู่การสู้รบที่ดีเลิศเพื่อหลักความเชื่อนั้นจงยึดฉวยชีวิตนิรันดร์ไว้ให้มั่น ท่านได้ถูกเรียกให้เข้าสู่ชีวิตนิรันดร์นี้แล้ว และยังได้แสดงการยอมรับอันดีต่อหน้าพยานหลายคน เอเมนครับสรรเสริญขอบคุณพระเยซูเจ้านะพี่น้องที่รักทั้งหลายในเช้าวันนี้นะฮะขอให้เราทั้งหลายได้รับการส่องสว่างนะมองเห็นในการที่ ได้พูดถึงข้าพเจ้าได้ รักษาหลักความเชื่อนั้นไว้แล้วนะเอเมนซึ่งในข้อที่7ตรงนี้นะฮะได้เปิดเผยให้เรามองเห็นว่าหลักความเชื่อเนี่ย ในที่นี้นะฮะซึ่งเป็นทัศนะภายนอกนะครับซึ่งให้เรามองเห็นนะว่าพระคำเนี่ย ซึ่งตรงนี้นะฮะ เป็น คำว่าหลักความเชื่อตรงนี้ในข้อนี้เปิดเผยเป็นในนะฮะ ถึงการที่เราทั้งหลายเชื่อในพระคริสต์ เอเมน นะครับซึ่งการที่ ซึ่งยึดเอาการที่เราเชื่อในพระคริสต์ตรงนี้นะครับ ซึ่งยึดเอาฐานันดรของพระองค์นะครับความเป็นพระเจ้าของพระองค์ และการเป็นพระเจ้าของพระองค์นั้นนะ ก็มาบังเกิดในมนุษย์ นะครับเอเมนนะครับซึ่ง โดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์นะครับซึ่งก็คือการที่ยึดเอาฐานันดรของพระองค์และก็การที่ เป็นการงานแห่งการไถ่ของพระองค์เนี่ยนะครับซึ่งเป็นคู่หมาย ของหลักความเชื่อของเรา นะครับซึ่งพระองค์เนี่ย ได้บังเกิด นะครับในครรภ์ของหญิงพรหมจารี นะครับแล้วก็ พระองค์ก็ ทรง ผ่านกางเขนนะครับ ดำเนินสภาพมนุษย์นะครับผ่านกางเขน นะครับตึงตายแล้วก็3 วันก็คือเป็นขึ้นนะ และเสด็จสู่สวรรค์ประทานพระวิญญาณของพระองค์ให้แก่เรานี่คือหลักความเชื่อที่แท้จริงที่เราต้องสามารถที่จะเป็นผู้ที่ นะครับยึดและรักษาหลักความเชื่อนี้ไว้ให้มั่นนะครับเอเมน นั่นเองหลัก ในการ รักษาหลักความเชื่อตรงนี้ก็คือ การถือรักษา แผนการบริหารแห่งพระสัญญาใหม่ของพระเจ้าทั้งหมดนะฮะ เอเมนโออิโคโดเมียนะฮะเอเมนนะครับก็คือแผนการบริหารของพระเจ้า นะครับซึ่งก็คือหลักความเชื่อตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับพระคริสต์ในฐานะผู้องค์ผู้เป็นการแปรสภาพเป็นรูปธรรมของพระเจ้า และข้อล้ำลึกของพระเจ้า แล้วก็เกี่ยวกับคริสตจักร นะครับซึ่งเป็นพระกายของพระคริสต์เอเมนนะฮะ แล้วก็พระองค์ก็ในด้านหนึ่งก็คือพระองค์เป็นศีรษะ นะครับ ของคริสตจักรด้วยด้านหนึ่งพระองค์ก็เป็นกายด้วยนะครับเอเมนนี่คือ ข้อล้ำลึกของพระคริสต์ซึ่งใน1ทิโมธีบทที่1ข้อที่4ได้เปิดเผยให้เรามองเห็นนะว่า นะ แล้วก็1ทิโมธีบทที่6ข้อที่12เนี่ยก็กล่าวว่าจงเข้าสู่การสู้รบที่ดีเลิศนะเพื่อหลักความเชื่อนั้น เอเมน นะครับ ขอบพระคุณพระเจ้าในการ สู้รบเพื่อหลักความเชื่อเนี่ย ก็หมายถึงการสู้รบเพื่อแผนการบริหารแห่งพระสัญญาใหม่ ของพระเจ้าเลยนะฮะเอเมน ซึ่งพระสัญญาใหม่เนี่ยให้เราทั้งหลายสู้รบนะครับซึ่งเปาโลอัครทูตเปาโลได้เปิดเผยตรงนี้ นะครับในการเข้าสู่การสู้รบที่ดีเลิศ เพื่อหลักความเชื่อ นั่นก็คือสู้รบเพื่อเนื้อหาแห่งกิตติคุณ นะครับเนื้อหาแห่งพระกิตติคุณที่ครบถ้วนนะตามแผนการบริหารแห่งพระสัญญาใหม่ของพระเจ้า ซึ่งปรากฏในเอเฟซัสนะฮะเอเฟโซบทที่1ข้อที่9ถึง10และ1ทิโมธีนะบทที่1ข้อที่4นะครับ ซึ่งเนื่องจากคำสอนที่แตกต่างกันนะฮะคริสตจักรเนี่ยก็เลยตกต่ำ ก็มีการเบี่ยงเบียนไปจากหลักความเชื่อ ก็เพราะหลักคำสอนนะฮะแตกต่างกันออกไปก็เลยแบ่งแยกแตกก๊กแตกเหล่าไป นะครับ บางคนเชื่อในการคุมศีรษะก็คุมศีรษะก็แตกแยกกับคนอื่นที่ไม่คุมศีรษะ อย่างนี้นะฮะ ก็มีการแตกแยกกันออกไปในหลักคำสอนมากกว่าแต่ไม่ได้ยึดหลักความเชื่อ นะฮะเพราะว่าถ้าเรายึดหลักความเชื่อเนี่ย นะไว้ให้มั่นเนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะ เรียนรู้ที่จะรักพี่น้องนะรักคริสตจักรรักพระกายของพระองค์เรารักพระเจ้าแล้วก็เราก็ต้องรัก พี่น้องใช่ไหมฮะเอเมนแต่ตรงนี้ ซึ่งเน้นย้ำว่า เราทั้งหลายเนี่ย ไม่ควรที่จะเบี่ยงเบนออกไปจากหลักความเชื่อ ก็คือเชื่อในการที่พระคริสต์เนี่ยมีฐานันดรความเป็นพระเจ้าเนี่ยอย่างครบถ้วนนะครับ เอเมนซึ่งเป็นผู้ที่สมควรแก่เรานมัสการสรรเสริญเอเมน นี่คือเปาโลนี่กำชับทิโมธีเลยฮะ หรือทิโมเธียวเนี่ยนะครับให้เขาสู้รบกับเรื่องนี้นะ เรื่องที่การเบี่ยงเบนไปจากหลักความเชื่อ นะซึ่งก็คือการเข้าสู่การสู้รบที่ดีเลิศเพื่อหลักความเชื่อนั้น ในบทที่6ข้อ12เอเมนครับขอบพระคุณพระเจ้าซึ่งตรงนี้นะให้เรามองเห็นนะว่าการ ดำเนินชีวิตคริสเตียนของเรานะที่ถูกต้องนะ ก็มี3ชั้นนะก็คือเข้าสู่การสู้รบที่ดีเลิศ นะฮะ ตรงนี้นะเข้าสู่การสู้รบที่ดีเลิศนะหรือจะบอกว่า ปั้มสู้ก็ได้ฮะบางฉบับก็ปั้มสู้นะในการปั้มสู้ที่ดีเลิศ นะต่อต้านซาตานและก็อาณาจักรของซาตานอาณาจักรแห่งความมืดนะครับหรือเมืองผี นะหรืออาณาจักรของ ความมืดของฝ่าย ผีมารนะ เพื่อ ผลประโยชน์แห่งอาณาจักรของพระเจ้าที่จะมาถึงนะในไม่ช้านี้ที่เปาโลได้กำชับทิโมธีนะครับซึ่งการวิ่งแข่งตรงนี้ฮะซึ่งใน1ทิโมธีเนี่ย นะหรือ1ทิโมธีบทที่6ข้อที่12เนี่ย วิ่งแข่งเพื่อทำให้แผนการบริหารของพระเจ้านะ สำเร็จลุล่วงตามพระประสงค์ที่นิรันดร์ของพระองค์ นะครับพระเฮบรายเนี่ยเฮบรูบทที่12ข้อที่1เนี่ยนะครับ ซึ่งได้เปิดเผยให้เรา รักษาหลักความเชื่อนั้นไว้ นะครับเพื่อที่จะมีส่วนในความอุดมสมบูรณ์อันศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งในแผนการบริหารของพระเจ้าเนี่ยใน1ทิโมธีบทที่3ข้อที่9เนี่ย นะครับณที่เนี่ยเปาโลเนี่ย ก็ได้ตั้งแบบอย่างที่เหมาะสม นะครับให้กับเรานะครับเปาโลก็ได้ เป็นแบบอย่างด้วยนะครับว่าเขา วิ่งแข่งจนสุดปลายทางแล้วนะมงกุฎแห่งความชอบธรรมเนี่ย นะครับมงกุฎแห่งสง่าราศีก็เป็นของเขานะเอเมนเขาก็เป็นแบบอย่างนะครับอัครทูตเปาโลนะฮะหลังจากที่องค์พระผู้เป็นเจ้านะฮะทรงได้ตัวของเปาโลเวลานั้นนะฮะเมื่อเปาโลเนี่ยไปข่มเหงที่เมืองดามัสกัสหรือดามัสเซกเนี่ยนะเอเมนเปาโลเนี่ย พระเจ้าเนี่ยก็ได้เขาเลยฮะ นะครับซึ่งเดิมทีเป็นคนที่ข่มเหงนะฮะ พระเยซูใช่ไหมข่มเหงพลไพ่ข่มเหงพระเยซูนะ เขาก็ กลับใจใช่ไหมก็เริ่ม วิ่งแข่งนะครับวิ่งแข่งฝ่ายสวรรค์มาตลอดเลย แล้วก็ได้วิ่งแข่งนะโดยไม่หยุดยั้ง นะครับ ซึ่งใน1โครินธ์บทที่9ข้อ24ใช่ไหม ข้อถึง26 จนถึงฟิลิปปีเนี่ยหรือฟิลิปปอยบทที่3ข้อที่12 ถึง14นะ เพื่อเขาจะวิ่งจนถึงสุดปลายทางซึ่งในกิจการบทที่20ข้อ24ได้เปิดเผยให้เรามองเห็นใช่ไหม ว่าเปาโลผู้นี้นะ ได้มองเห็นนะครับซึ่งการที่เขาวิ่งเนี่ย ซึ่งเป็นเวลาสุดปลายแล้วนะช่วงเวลาที่เขาวิ่งนะครับเขาก็ประกาศอย่างหนักแน่นเลย อย่างมีชัยชนะเลยว่าข้าพเจ้าวิ่งแข่งถึงที่สุดปลายทางแล้ว เอเมน นะครับ ซึ่งใน2ทิโมธีบทที่4ข้อที่7เนี่ย ได้เปิดเผยเรามองเห็นว่าด้วยเหตุนี้เนี่ย เปาโลนะอัครทูตเปาโลก็ได้บำเหน็จ นะท่านพูดเองนะก็คือมงกุฎแห่งความชอบธรรม จากองค์พระผู้เป็นเจ้า เอเมน นะครับซึ่งข้อที่8ได้เปิดเผยให้มองเห็นนะซึ่งเปาโลเนี่ยสามารถเป็นพยานได้เลยฮะว่าเขาเองเนี่ยได้รักษาหลักความเชื่อนั้นไว้ เอเมนฮาเลลูยา การรักษาหลักความเชื่อก็คือการรักษาแผนการบริหารแห่งพระสัญญาใหม่ของพระองค์นะ นี่คือเราอยู่ในยุคพระคุณและพระสัญญาใหม่ของพระเจ้าเนี่ยนะครับที่เป็นรอยต่อเนี่ย จะเข้ายุคอาณาจักรเนี่ยนะเอเมนนะ ทั้งหมดเนี่ยนะเปาโลได้รักษาไว้แล้วนะแผนการบริหารของพระเจ้าในพระสัญญาใหม่ นะครับซึ่งก็คือหลักความเชื่อเขารักษาหลักความเชื่อเลยฮะเกี่ยวกับพระคริสต์ เอเมนนะครับซึ่งพระคริสต์เป็นศูนย์กลางเลยฮะที่เขารักษาหลักความเชื่อ อย่างที่ได้เปิดเผยเมื่อวานนี้ใช่ไหมว่าฐานันดรความเป็นพระเจ้าเนี่ยนะ ซึ่ง อยู่ในหลักความเชื่อนะที่เปาโลรักษาไว้นะการที่พระองค์เสด็จมาเป็นมนุษย์เนี่ย นะครับองค์อิมมานูเอลเนี่ย ต้องการเนี่ย พระองค์ก็คือนามองค์อิมมานูเอลก็คือพระองค์สถิตอยู่ในมนุษย์นะ ต้องการมาสถิตในมนุษย์เนี่ยพระองค์สำเร็จตึงตายเป็นขึ้นประทานพระวิญญาณให้แก่เรา นะครับ ในวันเพนเทคอสต์ใช่ไหม ผ่านการเป็นขึ้นเลยฮะ นะครับเสด็จสู่สวรรค์ของพระองค์พระองค์ก็ประทานพระวิญญาณอย่างล้นเหลือให้กับอัครสาวกมากมาย ผู้ติดตามมากมายในเวลานั้นนะในการเสด็จสู่สวรรค์ของพระองค์นี่คือการรักษาหลักความเชื่อ ของเปาโลในพระสัญญาใหม่นะเราเป็นผู้เชื่อในพระสัญญาใหม่เราต้องรักษาหลักความเชื่อ เกี่ยวกับพระคริสต์ผู้นี้ซึ่งแปลสภาพเป็นรูปธรรมของพระเจ้า นะครับแล้วก็เป็นข้อล้ำลึกของพระเจ้า รวมถึงคริสตจักรซึ่งเป็นพระกายของพระองค์ด้วยนี่คือ เป็นข้อลับลึกของพระคริสต์ด้วยนะครับเอเมน สรรเสริญพระเยซูเจ้า ขอบพระคุณพระองค์นะพี่น้องที่รักทั้งหลาย เราเองเนี่ยนะครับ ขอบพระคุณพระองค์นะที่เปาโลเนี่ย ไม่ได้กล่าวว่า <coughs> เขารักษาหลักธรรมนะเอเมนเราต้องเข้าใจให้ถูกต้องนะเปาโลไม่ได้รักษาหลักธรรมต่างๆไว้นะหรือหลักคำสอนต่างๆไว้ นะครับแต่เขากล่าวเขาเลยว่าเขารักษาหลักความเชื่อ <coughs> นั้นไว้ แล้วเนี่ยเพื่อเรือจะไม่อับปางฮะเราต้องรักษาหลักความเชื่อก็คือพระคริสต์เนี่ยผู้นี้เป็นองค์อิมมานูเอล นะองค์ทรง เสด็จมาเป็นมนุษย์นะแล้วก็ นำมนุษย์เข้าใกล้พระเจ้าโดยการผ่านการตึงตายเป็นขึ้นประทานพระวิญญาณผู้ประทานชีวิตให้แก่เรา นี่คือเขารักษาหลักความเชื่อเขาไม่ได้รักษาหลักธรรมต่างๆเลยฮะ เปาโลเป็นบุคคลที่สามารถทนรับการปฏิบัติทนรับการ กดดันทุกรูปแบบทุกสภาพการนะและเขาเอง นะครับสามารถละทิ้งหลักธรรมทุกอย่างเลยฮะ ได้หมด นะฮะแต่ว่าเขาเนี่ยจะไม่ละทิ้งหลักความเชื่อเพราะเปาโลเขาเป็นผู้ประกาศการเป็นขึ้นไงฮะเอเมน เปาโลเขาบอกว่าเขาเป็นผู้ที่เป็นราชทูตของพระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่นำการประกาศกิตติคุณประกาศการเป็นขึ้นของพระองค์การฟื้นคืนพระชนของพระคริสต์เอเมนวันนี้เราต้องรักษาและเราก็ประกาศการเป็นขึ้นของพระองค์เหมือนอย่างอัครทูตเปาโลได้เป็นแบบอย่างนะ เอเมนเขาจะไม่ทิ้งหลักความเชื่อนี้เป็นอันขาดเขาทิ้งหลักธรรมได้ฮะแต่เขาไม่ทิ้งหลักความเชื่อ เขารักษาหลักความเชื่อไว้จนสุดปลายทางเอเมนเขาได้ หนุนใจทิโมธีด้วยฮะซึ่งเป็นลูกฝ่ายวิญญาณ เอเมนวันนี้เราต้องหนุนใจพี่น้องเหมือนกันฮะเปาโลเขาก็กล่าวว่า เขาได้รักษาหลักความเชื่อ ไว้ เอเมนไม่ใช่หลักธรรมเอเมนนะในพระสัญญาใหม่เนี่ยคำว่าหลักคำว่าความเชื่อเนี่ยนะก่อนอื่นเนี่ยก็คือชี้ถึงกริยาหรือความสามารถในการเชื่อของเรานั่นแหละนะเอเมน ความเชื่อก็คือกริยานะคือความสามารถในการเชื่อในพระคัมภีร์ ในพระเจ้าและก็ในพระคริสต์ นี่ก็คือความเชื่อของเรานะซึ่งเป็นความเชื่อทางทัศนะภายใน ฮาเลลูยา ดังนั้นเองความเชื่อ ก็ยังมี อีกความหมายหนึ่งนะ ก็ชี้ถึง สิ่งที่ เราทั้งหลายเชื่อนะนี่ก็คือหลักความเชื่อ ทางทัศนะภายนอก เมื่อเราพูดถึงความ เป็นหนึ่งแห่งหลักความเชื่อเนี่ย แล้วก็หลักความเชื่อที่ว่าเป็นทัศนะภายนอกเนี่ยก็คือสิ่งที่เราเชื่อไม่ใช่ กิริยาหรือว่าความสามารถในการเชื่อนะแต่ว่าเราเนี่ย ต้องสู้รบ เพื่อหลักความเชื่อนี่เองเอเมน นะ ถ้ามี ใครก็ตามนะ พูดอย่าง พวก ลัทธิอย่างมอร์มอนพยานพระเยโฮวาเนี่ยนะพูด บอกว่าพระคริสต์เนี่ยก็เป็นเพียงแค่มนุษย์นะพวกนี้เขาไม่มีตรีกภาพนะ บอกว่าพระคริสต์เป็นผู้สวรรค์พระคริสต์เป็นแค่มนุษย์นะ ไม่ใช่พระบุตรของพระเจ้าเนี่ยพวกเนี้ย ก็คือคำสอนผิดเนี่ย ข้าพเจ้าเองเนี่ย ก็ไม่อาจจะจับมือกับเขาได้หรือทักทายเขาได้เลย ไม่สามารถจับมือกับเขาได้เป็นอันขาด นะเพราะพวกนี้นะ เป็นผู้ที่นะ เรียกว่าเขาเองเป็นผู้หนึ่งในผู้ต่อต้านพระคริสต์แล้วกันนะในพระคัมภีร์วิวรณ์ได้เปิดเผยถึงผู้ต่อต้านพระคริสต์ก็พวกนี้นะพวกไม่มีตรีกภาพนะ1ยอห์นนะฮะ1โยฮันบทที่4ข้อที่3หรือ2โยฮันบทที่10ข้อที่11เนี่ย ก็คือให้เราเปิดเผยให้เราได้รับการเปิดเผยนะ วันนี้ข้าพเจ้าเนี่ย ย่อมไม่อาจยอมรับได้ว่า คนเช่นนั้นฮะ เป็นพี่น้องของข้าพเจ้านะคนที่ไม่มีตรีกภาพคนที่ ไม่เคารพในฐานันดรความเป็นพระเจ้าของพระเยซูคริสต์เจ้า นะครับมองพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยเป็นทูตสวรรค์เนี่ยเป็นนบีเป็นอาจารย์เงี้ย นะ ก็คือไม่ให้ความหมายของพระองค์ว่าพระองค์เป็น พระเจ้าด้วยนะอันนี้ก็คือข้าพเจ้าไม่ยอมที่จับมือกับเขาแน่นอนอย่างไรก็ดีฮะ นะโดยพระคุณพระเมตตาขององค์พระผู้เป็นเจ้านะข้าพเจ้าเนี่ย ไม่ใส่ใจว่าใครจะสนับสนุน เรื่อง ต่างๆที่ ผู้เชื่อต่างๆบางที่นะรับบัพติศมาโดยการพรมน้ำ หรือว่าโดยการจุ่มน้ำ นะตราบใดก็ตามถ้าเขามีหลักความเชื่อถ้าเขาเชื่อ ตราบใดก็ตามที่เขามีหลักความเชื่อเนี่ย นะซึ่งเบื้องต้นที่ได้พูดถึงเนี่ยก็คือพระองค์ทรง มีฐานันดรความเป็นพระเจ้าเนี่ยมาประสูติในครรภ์ของหญิงพรหมจารีโดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็ตึง เข้าสู่กางเขนเนี่ยตึงตายเป็นขึ้นตึงตายเพื่อไถ่เราแล้วก็เป็นขึ้นเสด็จสู่สวรรค์เนี่ยนะครับ3 วันเนี่ยเป็นขึ้นเสด็จสู่สวรรค์แล้วก็แจกจ่ายพระวิญญาณผู้ทานชีวิตให้แก่ เราพลไพร่เราผู้ที่ติดตามพระองค์เนี่ยนะ เขาพวกนี้นะฮะไม่ว่าเขาจะ มีหลักความสอนอาจจะจุ่มน้ำหรือว่าไม่จุ่มน้ำหรือว่าพรมน้ำหรือหลักคำสอน อื่นๆก็ตามในพระคัมภีร์เนี่ยที่หลายคริสตจักรถกเถียงกันเนี่ย ข้าพเจ้าเนี่ย ก็สามารถที่จะ เขาเองก็เรียกว่าข้าพเจ้าก็ เรียกเขาว่าเป็นพี่น้องได้นะเพราะว่าเขา เชื่อนะเชื่อในหลักความเชื่อของ อัครทูต เปาโลเนี่ยเขาเองเนี่ยนะครับกำชับให้รักษาหลักความเชื่อตรงนี้ยึดมั่นในความเชื่อตรงนี้ก็คือ ความเชื่อตรงนี้ก็คือเป็นความเชื่อที่ ได้กล่าวไว้ใน1ยอห์นบทที่4ข้อที่3คือพระคริสต์ผู้ตึงตายประทานพระวิญญาณผู้ประทานชีวิตนะตึงตายเป็นขึ้น นะครับพระคริสต์ผู้นี้ที่แจกจ่ายพระวิญญาณให้เราเป็นองค์อิมมานูเอลนะครับดังนั้นเองเกี่ยวกับ เรื่องเล็กๆนะครับของ ความเชื่อตรงนี้ที่ถูกต้องของคริสเตียนนั้นก็คือ ฮาเลลูยาบางคนเนี่ย อาจจะไม่เห็นด้วยนะในประเด็นที่พูดมาเนี่ย ถึง หลายๆเรื่องเนี่ยเรื่องว่าเมืองหนึ่งมีเพียงคริสตจักรหนึ่งแต่บางคนก็ไม่เห็นด้วยใช่ไหมบางคริสตจักรก็ไม่เห็นด้วย แต่ว่าในฐานะคริสเตียนเนี่ยที่ถูกต้องเนี่ย เราก็ต้องเชื่อว่าคริสตจักรก็มีเพียงหนึ่งเดียวใช่ไหมในด้านจักรวาลคริสตจักรเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอยู่แล้วในด้านจักรวาลขอให้เราเชื่อเช่นนั้นแต่อาจจะมีความแตกแยกเพราะว่าหลักคำสอนใช่ไหมแต่ ในความเป็นจริงเนี่ยนะเราต้องมองเห็นว่าคริสตจักรเนี่ยมีเพียงแค่หนึ่งเดียว นะพระกายเดียวใช่ไหมเปาโลได้เปิดเผย นะครับดังนั้นเองเนี่ยทุกคนก็คือเป็นกายเดียวขนมปังก้อนเดียวถูกไหม ดังนั้นเองเนี่ยในด้านจักรวาลเนี่ยในด้านท้องถิ่นนะเป็นหนึ่งเดียวกันในด้านฐานะเนี่ยพระกายของพระคริสต์คริสตจักรมีเพียงหนึ่งเดียวในด้านจักรวาลแน่นอนนะ ส่วนในด้าน ฐานะแห่งการแสดงออกของพระกายของพระคริสต์คริสตจักรท้องถิ่น ก็คือ มีเพียงหนึ่งเดียวในด้านท้องถิ่นถูกไหมฮะ ดังนั้นเองเนี่ยอย่างไรก็ดีฮะนี่ก็คือไม่ได้หมายความว่าผู้เชื่อที่แท้จริงเนี่ยในพระคริสต์เนี่ย นะฮะ ไม่เห็นด้วยก็ ในการที่มีเมืองหนึ่งมีคริสตจักรหนึ่ง แต่จะไม่ได้รับความรอดเป็นไปไม่ได้นะก็คือนั่นก็คือเป็น ถกเถียงกันเรื่องหลักความคำสอนมากกว่า ถ้าเป็นการถกเถียงกันเรื่องหลักคำสอนเนี่ย เราก็แตกแยกดังนั้นเองเนี่ยหลักความเชื่อเราจงยึดมั่นไว้ ว่าคริสเตียนที่ถูกต้องเนี่ยเขาก็เชื่อ เขาได้รับความรอดเนี่ยผ่านการที่เขารู้ว่าพระเยซูเจ้าเป็นพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า แล้วพระองค์ก็มีฐานันดรความเป็นพระเจ้าด้วยนะ ฐานะความเป็นพระเจ้าด้วยนะและพระองค์ก็ เสด็จไปที่กางเขนเนี่ยเพื่อไถ่บาปเรานะ3 วันเนี่ย นะพระองค์ตึงตายที่กางเขน3 วันหลังจากนั้น3 วันพระองค์เป็นขึ้น นะครับเอเมนเสด็จสู่สวรรค์นะฮะ ประทานพระวิญญาณผู้ประทานชีวิตในวันเพนเทคอสต์ใช่ไหมเอเมนนะฮะ สรรเสริญพระเยซูเจ้า นี่คือสิ่งที่เราทั้งหลายต้องมองเห็น นะครับขอบพระคุณพระเจ้านะ เพราะว่า <coughs> ความขัดแย้งในหลักคำสอนเนี่ยมันเป็นความขัดแย้งที่ ในเปาโลก็ได้เปิดเผยแล้วเพราะว่าขัดแย้งในเรื่องหลักคำสอนแต่หลักความเชื่อนี่สำคัญมาก นะเปาโลสามารถละทิ้งหลักคำสอนได้หลักธรรมได้แต่หลักความเชื่อเนี่ยไม่สามารถละทิ้งได้แสดงว่าวันนี้นะครับ เราอะนะครับอย่าได้ขาดไปนะ ซึ่ง <coughs> หลักความเชื่อนะ เอเมนนะครับแต่ว่า ซึ่งหลักความเชื่อเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะ สำหรับการดำเนินชีวิตคริสตจักรที่ถูกต้อง นะครับเอเมนนะครับซึ่งได้รับความรอดนะทุกคนได้รับความรอดแล้วผ่านการเชื่อพระเยซู นะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเป็นพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าด้วยนะ แต่ยังบางคนก็ขาดไปซึ่งสิ่งนี้ยังไม่ได้มองเห็นถึงสิ่ง เหล่านี้ที่เกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นการงานแห่งการ เปิดเผยบางสิ่งบางอย่างนะในพระคัมภีร์เนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รับความรอดนะทุกคนก็ได้รับความรอดผ่านการที่เขาเชื่อในหลักความเชื่อที่ถูกต้องก็คือในด้านฐานันดร ความเป็นพระเจ้าของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับพระองค์ทรงเป็นพระบุตรองค์เดียวและพระองค์เป็นอยู่ในตรีเอกภาพอันศักดิ์สิทธิ์ก็คือพระเจ้า พระบิดาพระเจ้าพระบุตรพระเจ้าพระวิญญาณนะครับเอเมนขอให้เราทั้งหลายดำเนินชีวิตคริสเตียนอย่างถูกต้องนะและเราก็สามารถที่จะหลักความเชื่อนี้ก็คือลักษณะพิเศษในการดำเนินชีวิตคริสตจักร นี่ก็เป็น เรื่องที่เฉพาะเจาะจงนะ ที่พิเศษมากนะ ถ้าเราจะต้องสู้รบเนี่ยเพื่อบางสิ่งเนี่ย เราก็ต้องสู้รบเพื่อเรื่องนี้นะ เราไม่จำเป็นจะต้องไปสู้รบเพื่อเรื่องอื่นๆนะครับ หลักคำสอนอะไรต่างๆเนี่ย เราต้อง เข้าสู่การสู้รบในหลักเพื่อหลักความเชื่อเช่นนี้นะซึ่งเปาโลได้เปิดเผยไว้ นะครับซึ่งถ้าเราไปสู้รบเพื่อหลักธรรมเนี่ย บางองค์กรบางคณะบางนิกายบางอะไรต่างๆเนี่ย มีหลักคำสอนมากมายที่แตกต่างกันออกไป นะครับ ซึ่งก็ขัดแย้งกันแต่ถ้าเรามีหลักความเชื่อเนี่ย เราเองก็จะสามารถที่จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะใน1ทิโมธีบทที่6ข้อ12เนี่ยเราต้องโต้แย้งเพื่อหลักความเชื่อเอเมนนะเพราะว่าในเมื่อวานนี้ได้พูดถึงในยูดาห์เนี่ยบทที่3เนี่ยนะเราต้องสอนและประกาศหลักความเชื่อเช่นนี้เอเมนนะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะฮะในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยสามารถที่จะเป็นผู้ที่ยึดมั่นนะฮะในหลักความเชื่อนะครับอย่าได้ถกเถียงกัน เรื่องหลักคำสอนนะ ครึ่งใบกิ่ง นะฮะให้เราศูนย์กลางก็คือลำต้นนะรากนะครับนี่คือเราต้องยึดน้ำเลี้ยงฝ่ายสวรรค์ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทั้งหลายนะครับทุกคนนะในเช้าวันนี้ให้เราสามารถที่จะเป็นผู้ที่ เกิดเลี้ยงสอนสร้างนะดูแลพลพ่ายของพระองค์ด้วยหลักความเชื่อด้วยนะเอเมนพระเจ้าสถิตอยู่กับเราทั้งหลายครับเอเมนครับขอบคุณพระเจ้า